หนึ่งในความภาคภูมิใจของการเป็นคนไทยในต่างประเทศก็คือฝรั่งที่ต่างประเทศจะคิดว่าคนไทยหน้าตาดูเด็กกว่าอายุเสมอนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่เชื่อหรอกนะครับ อาจจะคิดว่ามันเป็นการทักทายแบบมารยาทเพื่อให้เกียรติอีกคนนะครับ แต่ผมอยู่มา 7-8 ปีที่ต่างประเทศเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ และคนรอบตัวของผมก็ด้วยเช่นกันนะครับ วันนั้นนะครับผมไปซื้อแอลกอฮอล์นะครับที่ร้าน Bottle Shop ก็คือร้านขายแอลกอฮอล์ที่ประเทศ australia กับเพื่อนของผมนะ เพื่อนของผมเป็นคนไต้หวันนะครับ ตอนที่พวกเรากำลังจะจ่ายตังค์เนี่ยพนักงานที่แคชเชียร์เนี่ยก็ถาม ID card จากเพื่อนของผมนะ ซึ่งพวกเราก็มองหน้ากันนะครับว่าทำไมต้องขอ ID card ด้วย เพื่อนผมก็ยื่นบัตรให้ไป เพราะว่าก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะเขาอาจจะเช็ค อาจจะเป็นกฎของร้านหรืออะไรต่างๆนะครับ แล้วพนักงานอ่าน card ดู พนักงานดูที่อายุ พนักงานตกใจมากๆ แล้วพนักงานก็บอกกับพวกผมนะครับว่าโอ้ขอโทษจริงๆนะคะที่เสียมารยาทฉันไม่คิดว่าคุณจะอายุ 32 แล้ว แต่ดูจากหน้าตาของคุณเนี่ยคุณดูเด็กมากๆ ฉันก็คิดว่าคุณอาจจะอายุประมาณ 18 หรือ 19 อะไรอย่างนี้ ก็เลยอยากจะเช็คบัตรเพื่อความมั่นใจนั่นเองเขาก็ขอโทษพวกเรากลับมานะครับ ซึ่งพวกเราเนี่ยก็หัวเราะกันเนาะแล้วพวกเราก็บอกโอ้โหไม่เป็นไรยิ่งคุณพูดอย่างเงี้ยยิ่งทำให้เรารู้สึกภูมิใจนะครับในความเป็นคนเอเชียนั่นเองนะครับ